สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างแนวทางการปฏิบัติราชการที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการพิจารณาอนุญาตให้มีการก่อสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวงนะคะ ตามแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่ อ เจ็ดสี่ศูนย์ ทับ สองห้าหกสาม อาคารศูนย์จำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มีวัตถุประสงค์เป็นที่จำหน่ายสินค้าเป็นหลัก มิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์แก่งานทางในการบำรุงรักษาทางหลวง หรือการจราจรบนทางหลวง อันจะเข้าลักษณะเป็นสิ่งปลูกสร้าง ที่ผู้อำนวยการทางหลวงจะมีคำสั่งอนุญาต ให้มีการปลูกสร้างอาคารดังกล่าว ในเขตทางหลวงได้ ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติทางหลวง พศ สองห้าสามห้า หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ คือหลักเกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมาย หน่วยงานทางปกครองก็คือเทศบาลตำบลบางกระสั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐก็คืออธิบดีกรมทางหลวง ปลัดกระทรวงคมนาคม ตัวบทกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติทางหลวง พศ สองห้าสามห้า นะคะ มาตรา สี่ มาตรา สามสิบเจ็ด วรรคสาม และมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง และวรรคสี่ สรุปนะคะ เกี่ยวกับคดีนี้ ผู้ฟ้องคดีซึ่งได้แก่เทศบาลตำบลบางกระสั้นฟ้องว่า ขณะผู้ฟ้องคดีมีฐานะ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระสั้น ผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือถึงนายช่างแขวงการทางอยุธยา เพื่อขออนุญาตก่อสร้างศูนย์จำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ตำบลบางกระสั้น บริเวณริมถนนสาย สามสี่เจ็ด ซึ่งได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการสำนักทางหลวงที่ สิบเอ็ด แล้ว จากนั้นนะคะ ผู้ฟ้องคดีได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารจนแล้วเสร็จ และใช้เป็นจุดบริการพักรถ ให้ผู้ใช้ทางและนักท่องเที่ยว แวะใช้บริการห้องน้ำสาธารณะ เลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ประจำตำบล เป็นสถานที่ตั้งจุดตรวจร่วม บริการประชาชนในช่วงเทศกาลต่างๆ อันเป็นการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้ทาง แต่ต่อมานะคะ ผู้อำนวยการแขวงการทางอยุธยา มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดี รื้อถอนอาคารร้านค้าออกนอกเขตทางหลวง ผู้ฟ้องคดีจึงอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว ต่อมาผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งได้แก่อธิบดีกรมทางหลวง ได้มีหนังสือแจ้งผู้ฟ้องคดีว่าไม่สามารถเพิกถอนคำสั่งให้รื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างออกนอกเขตทางหลวงได้ ผู้ฟ้องคดีจึงมีหนังสือขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ซึ่งได้แก่ปลัดกระทรวงคมนาคม พิจารณาอนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีก่อสร้างอาคารจำหน่ายสินค้าในเขตทางหลวงบางส่วน หลังจากนั้นนะคะ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง มีหนังสือแจ้งผู้ฟ้องคดีว่าไม่อาจอนุญาตตามคำขอของผู้ฟ้องคดีได้ ผู้ฟ้องคดีจึงยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ต่อมาผู้ถูกฟ้องคดีที่สองได้พิจารณายกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำเขตทางหลวงและคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ยกอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าโดยที่ทางหลวงแผ่นดินเป็นทางหรือถนนซึ่งจัดไว้เพื่อประโยชน์ในการจราจรสาธารณะทางบกตามนิยามของทางหลวงในมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติทางหลวง พ.ศ. สองห้าสามห้า นะคะ ซึ่งในพระราชบัญญัติทางหลวงมาตราสี่บัญญัติว่าในพระราชบัญญัตินี้ทางหลวงหมายความว่าทางหรือถนนซึ่งจัดไว้เพื่อประโยชน์ในการจราจรสาธารณะทางบกไม่ว่าในระดับพื้นดินใต้หรือเหนือพื้นดินหรือใต้หรือเหนืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นนอกจากทางรถไฟและหมายความรวมถึงที่ดินพืชพันธุ์ไม้ทุกชนิดสะพานท่อหรือรางระบายน้ำอุโมงค์ร่องน้ำกำแพงกันดินเขื่อนรั้วหลักสำรวจหลักเขตหลักระยะป้ายจราจรเครื่องหมายจราจรเครื่องหมายสัญญาณเครื่องสัญญาณไฟฟ้าเครื่องแสดงสัญญาณที่จอดรถที่พักคนโดยสารที่พักริมทางเรือหรือพาหนะสำหรับขนส่งข้ามฟากท่าเรือสำหรับขึ้นหรือลงรถ และอาคารหรือสิ่งอื่นอันเป็นอุปกรณ์งานทางบรรดาที่มีอยู่หรือที่ได้จัดไว้ในเขตทางหลวงเพื่อประโยชน์แก่งานทางหรือผู้ใช้ทางหลวงด้วย ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนะคะ มีวัตถุประสงค์ในการควบคุม ดูแลและรักษาทางหลวง เพื่อมิให้มีสิ่งกีดขวาง หรืออาจเป็นอันตรายแก่ยานพาหนะ หรือไม่ได้เกิดความเสียหายแก่ทางหลวง หรือความไม่สะดวกแก่งานทางเป็นสำคัญ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้ขับขี่ยานพาหนะ รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องสัญจรผ่านไปมาในเขตทางหลวงนั้น การอนุญาตให้มีการก่อสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวง จึงต้องพิจารณาอย่างเคร่งครัดตามบทกฎหมายดังกล่าว เมื่ออาคารของผู้ฟ้องคดีดังกล่าว ก่อสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ตำบลบางกระสั้น แม้จะปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือเสนอให้ผู้อำนวยการแขวงการทางปทุมธานีทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยปรับเปลี่ยนการใช้พื้นที่เนื้อที่ หกสิบสาม ตารางเมตร เพื่อใช้เป็นสถานที่จุดพักรถของประชาชนที่สัญจรไปมา จุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลต่างๆ จุดบริการแพทย์ฉุกเฉิน ณ จุดเกิดเหตุ ระบบลำเลียงขนย้าย และส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่นิยามความหมายของทางหลวง ตามมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว แต่เมื่อพิจารณาจากพื้นที่อาคารในเขตทางหลวง ที่มีเนื้อที่ สามร้อยสิบห้า ตารางเมตร มีเนื้อที่ส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ สองร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ยังเป็นที่จำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เป็นหลัก อาคารดังกล่าว จึงไม่อาจถือได้ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์แก่งานทางในการบำรุงรักษาทางหลวง หรือการจราจรบนทางหลวง อาจจะเข้าลักษณะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ผู้อำนวยการทางหลวง หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการทางหลวง จะมีคำสั่งอนุญาตให้มีการปลูกสร้างอาคารดังกล่าว ในเขตทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ด หรือรุกล้ำเข้ามาในเขตทางหลวงดังกล่าว ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ซึ่งมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่งนะคะ บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวง หรือลุกล้ำเข้าไปในเขตทางหลวง เว้นแต่ได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากผู้อำนวยการทางหลวง หรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการทางหลวง ในการอนุญาต ผู้อำนวยการทางหลวง หรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการทางหลวง จะกำหนดเงื่อนไขอย่างใดก็ได้ รวมทั้งมีอำนาจกำหนดมาตรการในการจัดการเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม การป้องกันอุบัติภัย และการติดขัดของการจราจรด้วย จากบทบัญญัติดังกล่าวนะคะ จะเห็นได้ว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวมีลักษณะเป็นอาคารถาวร กรณีย่อมอาจเป็นปัญหาในการขยายเขตทาง หรือมีข้อจำกัดการใช้ประโยชน์ในงานทางอย่างอื่นได้ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งย่อมมีอำนาจสั่งให้ผู้ฟ้องคดี รื้อถอนหรือทำลายอาคาร ส่วนที่รุกล้ำออกไปจากเขตทางหลวงภายในกำหนดเวลาอันสมควร ถ้าผู้ฟ้องคดีไม่ปฏิบัติตาม ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งหรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมาย ย่อมมีอำนาจรื้อถอนหรือทำลายได้เอง โดยผู้ฟ้องคดีจะเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้ และต้องเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายในการนั้นด้วย ทั้งนี้ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรค สี่ ประกอบมาตรา สามสิบเจ็ด วรรค สาม นะคะ ซึ่งมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรค สี่ บัญญัติว่าอาคารหรือสิ่งอื่นใดที่สร้างขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดในให้นำมาตรา สามสิบเจ็ด วรรค สาม มาใช้บังคับโดยอนุโลมนะคะ ซึ่งมาตรา สามสิบเจ็ด วรรค สาม บัญญัติว่าทาง ถนน หรือสิ่งอื่นใดที่สร้างขึ้น โดยไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ผู้อำนวยการทางหลวง หรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการทางหลวง มีอำนาจสั่งให้ผู้กระทำการดังกล่าว รื้อถอนหรือทำลายภายในกำหนดเวลาอันสมควร ถ้าไม่ปฏิบัติตาม ให้ผู้อำนวยการทางหลวง หรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการทาง รื้อถอนหรือทำลาย โดยผู้นั้นจะเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้ และต้องเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายในการนั้น ดังนั้นนะคะคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่ไม่อนุญาตให้ก่อสร้างอาคาร ศูนย์จำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ตำบลบางกระสั้นและให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนอาคารดังกล่าวออกจากเขตทางหลวงจึงชอบด้วยกฎหมายและเมื่อคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายแล้วคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน แนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยนะคะคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้วางบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการพิจารณาอนุญาตให้มีการก่อสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวงในประการที่สำคัญคือพระราชบัญญัติทางหลวงพ.ศ. สองห้าสามห้า นั้นมีวัตถุประสงค์ในการควบคุมดูแลและรักษาทางหลวงเพื่อไม่ให้มีสิ่งกีดขวางหรืออาจเป็นอันตรายแก่ยานพาหนะหรือไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทางหลวงหรือความไม่สะดวกแก่งานทางเป็นสำคัญทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์แก่ผู้ขับขี่ยานพาหนะรวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องสัญจรผ่านไปมาในเขตทางหลวงนั้น ดังนั้นการอนุญาตให้มีการก่อสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวง จึงต้องพิจารณาอย่างเคร่งครัดตามบทกฎหมายดังกล่าว โดยการก่อสร้างในเขตทางหลวงในกรณีที่อาคารนั้นมีหลายวัตถุประสงค์ จะต้องเข้าไปพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ที่สำคัญของอาคารนั้น อย่างในคดีนี้นะคะ อาคารดังกล่าว มีพื้นที่ส่วนใหญ่และวัตถุประสงค์หลักในการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ แม้จะมีพื้นที่จุดพักรถของประชาชนที่สัญจรไปมา จุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลต่างๆ จุดบริการแพทย์ฉุกเฉิน ณ จุดเกิดเหตุ ระบบลำเลียงขนย้าย และส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่นิยามตามความหมายของทางหลวง ตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวด้วยก็ตาม แต่ก็เป็นเพียงพื้นที่ส่วนน้อยเท่านั้น ดังนั้นอาคารดังกล่าวจึงมิอาจถือได้ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์แก่งานทางในการบำรุงรักษาทางหลวง หรือการจราจรบนทางหลวง อันจะเข้าลักษณะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ผู้อำนวยการทางหลวง หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการทางหลวง จะมีคำสั่งอนุญาตให้มีการปลูกสร้างอาคารดังกล่าวในเขตทางหลวง หรือรุกล้ำเข้ามาในเขตทางหลวงดังกล่าวได้ ตามมาตรา สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติทางหลวง พอศสองห้าสามห้า จึงจะเห็นได้ว่าการพิจารณาใช้ดุลพินิจในการอนุญาตของเจ้าหน้าที่นั้น จะต้องพิจารณาบทบัญญัติของกฎหมาย ควบคู่ไปกับเจตนารมณ์ของกฎหมาย เพื่อให้การใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามเจตนารมณ์มากที่สุด ทั้งในส่วนของการพิจารณาองค์ประกอบทางข้อเท็จจริงของการใช้ดุลพินิจนั้นด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ